บันไดนาค นาคในบันไดนั้น ดูผกผันเพียงจะเลื้อยออกโลดเล่น ขย่ำเขี้ยวขบปากเหมือนนาคเป็น ตาเขม้นมองมุ่งสะดุ้งกาย บทกลอนจากนิราศพระบาท ฝีไม้ลายครู กวีโลก กวีเอก กวีไทย สุนทรภู่ เป็นบทกลอนที่ชอบเป็นการส่วนตัว ที่ชี้ให้เห็นว่า ไม่ใช่แค่มีโลกมนุษย์ โลกนี้ไม่ใช่แค่มีแค่เรา โลกนี้ยังมีจินตนาการที่ซุกซ่อนความปรารถนาของคนว่ายังมีสิ่งที่ดีกว่าที่เราเห็นด้วยตาในปัจจุบัน สิ่งนั้นอิงแอบอิงอยู่กับศาสนาที่มีจิตวิญญาณ เป็นเครื่องปูทางหรือหล่อเลี้ยงเพื่อไปถึงให้เราพบเราเห็นสัตว์ที่เหนือจินตนาการ ประเทศไทยถือว่าเป็นเมืองพระพุทธศาสนา ความเชื่อต่างๆก็มาจากพระพุทธศาสนา วิถีชีวิต การเป็นอยู่ ระเบียบพิธีกรรม จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม งานวรรณศิลป์ หรือเสียงเพลง เสียงร้อง เสียงรำ ท่าต่างๆ พระพุทธศาสนามีอิทธิพลทั้งหมด งาน ความเชื่อ ความคิด วิถีชีวิต การเป็นอยู่ การดำรงชีวิต คนไทยเรา อิงอาศัยความเชื่อทางด้านศาสนา สร้างชีวิต สร้างชาติ สร้างความเป็นไทย มีอัตลักษณ์เฉพาะตน ก็คืออาศัยทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะกล่าวเรื่องพญานาคราช เบื้องต้นเพื่อให้มันมีมูลเหตุให้เรารู้ว่าเมืองไทยเราถือความเชื่อทางด้านพญานาคราช หรือสัตว์เหนือจินตนาการสัตว์ในจินตภาพนี้มาจากไหน พอค้นพอสืบดูคร่าวๆก็คือว่า ไตรภูมิกถาหรือไตรภูมิพระร่วง บทพระราชนิพนธ์ของพระมหาธรรมราชาฤทัยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงปัจจุบันก็ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าปี เป็นบทพระราชนิพนธ์ ที่ย่อยพระไตรปิฎกทั้งเล่มทั้งสี่สิบห้าเล่ม ย่อยพระไตรปิฎก มาจาก พระวินัยปิฎก พระสูตรพระอภิธรรม รวมเข้า เพื่อต้องการให้คนไทยนั้น ดื่มกิน หรือ รับรู้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้นผ่านวิถีชีวิตผ่านภาษาของคนไทยภาษาที่คนไทยเข้าถึงหลักธรรมชั้นสูง ในไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิกถานี้ บอกไว้ชัดว่า จักรวาลนี้ไม่ใช่แค่มีจักรวาลเดียวยังมีอีกหมื่นพันหมื่นแสนจักรวาล โลกนี้ไม่ใช่มีแค่โลกเรา ยังมี โลกนรก โลกสวรรค์ยังมีเมืองบาดาล ยังมีป่าหิมพานต์ ยังมีสัตว์ ที่เราไม่เคยเห็นอีกมากมาย ใครที่ ไม่เชื่อ ก็ทำให้เกิดการตั้งคำถามนี่แหละครับคือจุดดี การตั้งคำถาม คือการจุดไฟแห่งการอยากรู้อยากเห็น พระพุทธศาสนา ปรารถนาให้คนตั้งคำถาม ปรารถนาทำให้คนเดินเข้ามา ปรารถนาทำให้คนนั้นไปพิสูจน์ กลับมาครับ กลับมาเรื่องพญานาคราช เรื่องพญานาคราชนอกจากจะปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก คัมภีร์ ไตรภูมิกถา หรือจักรวาลทีปนี ที่แต่งโดยมหาปราชญ์แห่งล้านนาพระสิริมังคลาจารย์ เหล่านี้ ถือว่าเป็นเอกสารเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ ท่านผู้ฟังสามารถจะ นำพาหรือพาตัวเองเข้าไปศึกษาต่อได้ ถามว่า พระยานาคเนี่ย ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเอาเป็นคร่าวๆก่อนนะครับ ที่พอรับรู้เอาพอหอมปากหอมคอก่อนที่จะปูเรื่องเข้าสู่ พญานาคโดยสมบูรณ์แบบ ประวัติพระพุทธเจ้า ในระหว่างที่ปฏิบัติธรรม ต้องการเสี่ยงทายว่าท่านนั้นจะบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ ลอยถาดทองลงแม่น้ำเนรัญชรา ถาดทองล่วงไปพิภพพญานาคราชชื่อว่ากาละนาคราชก็ตื่นขึ้นอันนี้หนึ่งตนที่ปรากฏในปฐมสมโพธิ ต่อมา บรรลุเสร็จ ในระหว่างที่เสวยวิมุตติสุขก็มี มุจรินนาคราชขึ้นมาแผ่พังพานป้องกันลมฝนจากทั้งสี่ทิศให้พระพุทธเจ้านั้นเสวยวิมุตติสุขอย่างสมบูรณ์แบบ ยังมีอีกในระหว่างที่ท่านโปรดเวนยกษัตริย์ ต้องไป ปราบพยศ นันโทนาคราช ท่านต้องยก บทธรรมะ เพื่อสั่งสอนปรับจิตให้ประชาชนนั้น ไม่ให้ยึดติดหรือห่างจากการไปเกิดในพิภพพญานาค ท่านจะยกเรื่องเกี่ยวกับ ที่เราเห็นก็คือพอที่ศึกษาได้ก็คือ จำเปย นาคราช สังฆปาระ นาคราช นาคเหล่านี้เนี่ย เป็นชาดกมาในชาดก เพื่อต้องการให้รับรู้ว่า ทำไมคนถึงไปเกิด ในภพพญานาคได้มีมูลเหตุไหมที่ทำให้ไปเกิดเป็นภพพญานาค ที่ ปรากฏ เป็นเรื่อง ให้ชวนคิดสืบมาคือ คนที่เคยได้ยินเรื่องราวว่า ภพพญานาคเมืองพญานาค มีสมบัติมากมายผู้คนงดงาม อยู่เย็นสบายชีวิตมีแต่นอนมีแต่นอนพักผ่อนกายา ก็พากันเร่งทำบุญทำทาน พอทำบุญทำทานแล้วจิตปรารถนาอยากจะไปเกิดภพนี้อันนั้นไปทันทีถือว่า ตนปรารถนาก็พอดับจิตดับชีวิตไปทันทีเลยครับขนาดทำบุญมากๆนะ บางคน ติดอยู่ในทรัพย์สินสมบัติ ของตนเอง เวลาตายไปห่วงอันนี้ก็ทำให้ไปเกิดในภพพญานาคได้เหมือนกัน แม้แต่พระภิกษุสงฆ์ ในอดีตในครั้งพุทธกาล จิต ปรงศีลไม่ตก ยังรู้สึกว่าตัวเองผิดในการทำผิดก็ทำให้ไปเกิดในภพพญานาคได้เช่นกัน พญานาคเป็นสัตว์เจ้าโทสะมีโทสะเป็นเรือนถามว่า พญานาคน่ะ มีแค่ ที่พูดไปหรือไม่ครับอันนั้นพูดถึงพญานาคส่วนที่สูงสุด สัตว์กึ่งเทพเอาจริงๆในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเถรวาทเรา บอกว่าพญานาคน่ะมีกำเนิด อยู่สี่แบบ กำเนิดแรกกำเนิดเกิดจากไข่มีไข่เหมือนไก่เหมือนนก คลอดออกมาก็ฟักเป็นตัว ส่วนที่สองก็คือว่าพวกที่เกิดในครรภ์ อยู่ในท้องอาศัยเลือดลม อาหารของแม่ในระหว่างที่ท้อง ก็คลอดออกมาเป็นตัว กลุ่มที่สามสิครับ กลุ่มนี้เนี่ยอาศัยเท่าไข่ อาศัยเมือก หรือ เขาเรียกว่าบุญกรรมการเวลาบ่มกลายเป็น พญานาค ที่พูดไป ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มที่เกิดขึ้นผุดขึ้นทันทีในภพของพญานาค กลุ่มนี้เป็นนาคชั้นสูงเป็นสัตว์กึ่งเทพ ซึ่งจะกล่าวรายละเอียดว่าทั้งสี่กลุ่มเนี่ยพิเศษยังไงแตกต่างกันยังไง มีความเชื่อในเมืองไทยเรา มานานมากน้อยแค่ไหน พญานาคราช สัตว์มีพิษ จอมแห่งพิษ มีฤทธิ์มีเดช แต่มีจุดด้อย การทำบุญ เพิ่มบุญบารมี ทำไม่ได้ บวชไม่ได้ ต้องอาศัยมนุษย์ เป็นผู้ช่วยเหลือ โปรดติดตามตอนต่อไป